เราจะทำยังไงให้ลูกทีมเชื่อใจและยอมรับในตัวผู้นำทีม ลูกทีมบางคนค่ะ อาจจะไม่เชื่อในความสามารถของผู้นำที่ตัวเองอยู่ในทีมด้วย ดังนั้นเนี่ยความเชื่อใจและการได้รับการยอมรับจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่เป็นแม่ทัพแม่ทีมนะคะ เมื่อถึงวันที่เราอะก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าทีม สิ่งที่เราต้องทำให้ได้คือทำให้คนในทีมเชื่อมั่น เชื่อมือ เชื่อถือ เชื่อใจเราให้ได้ค่ะ หน้าที่ของเราในฐานะของการเป็นแม่ทีมคือเราจะทำยังไงอะให้ลูกทีมของเราเนี่ยเปิดใจ เชื่อใจ และยอมรับในการเป็นแม่ทีมของเรา วันนี้พี่หญิงมีเคล็ดลับง่ายๆมาบอกข้อหนึ่งเลยคือทำให้ลูกทีมเราอะรู้สึกว่าเรากับเขาเนี่ยเป็นพวกเดียวกัน การทำงานกับลูกทีมไม่เหมือนกับการทำงานกับลูกน้อง ที่จะไปออกคำสั่งให้เขาทำแบบนั้นให้เขาทำแบบนี้ตามใจเรา แต่มันคือการทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเรากับเขาเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานกัน โดยดูแลเขาดูแลพวกเขาอย่างเหมาะสมกับความรู้สึก และทำให้เขารู้สึกว่าปลอดภัย การเป็นผู้นำทีมต้องเรียนรู้ด้วยค่ะว่าคนในทีมของเราอ่ะเป็นคนแบบไหน เขาต้องการอะไร เขามีเป้าหมายอะไร เราต้องแสดงออกทางด้านความคิด เพราะว่ามันจะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะทำให้คนในทีมเนี่ยสามารถสื่อสารกันได้อย่างตรงไปตรงมาและมีความเข้าใจ ข้อสองค่ะ คุณต้องเป็นผู้ฟังที่ดี ถ้าเราต้องการให้ลูกทีมฟังและยอมรับในตัวเราเราต้องเริ่มต้นจากการฟังเขาก่อนค่ะ การรับฟังอย่างตั้งใจ จะเป็นการสร้างแรงจูงใจอย่างหนึ่งที่ทำให้พวกเขาเนี่ยปฏิบัติกลับมาเหมือนกันกับที่คุณปฏิบัติกับเขา เมื่อเรารับฟังปัญหาบางอย่างของทีม จะทำให้เราอะค่ะเข้าใจคนในทีมของเราเพิ่มมากขึ้น การรับฟังเป็นสิ่งที่ดีนะคะ บางคนนะคะเอาแต่พูดพูดพูด แต่ไม่เคยฟังก็เลยทำให้แก้ปัญหาให้กับลูกทีมเนี่ยไม่ตรงจุดข้อสามค่ะ ลงมือทำให้เขาดูเป็นตัวอย่าง ทำให้เห็นเป็นให้ดู ลงมือทำเป็นตัวอย่างจะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับลูกทีม เราอยากให้ลูกทีมทำอะไร ให้เราอะลงมือทำก่อน เราอยากให้เขาโพสต์ขาย เราก็ต้องโพสต์ขายให้เขาเห็น เราอยากให้เขาทำคลิปวิดีโอ เราก็ต้องทำคลิปลงให้เขาเห็น เราอยากให้เขาไลฟ์สด เราก็ต้องออกมาไลฟ์สดก่อนการลงมือทำให้เห็นจะทำให้ลูกทีมเข้าใจเชื่อใจแล้วเชื่อมั่นในตัวเราเพิ่มมากขึ้น ข้อสี่ค่ะ เรียนรู้ให้เร็วว่าลูกทีมแต่ละคนเนี่ยเขาต้องการอะไร ทุกคนในทีมนะมีจุดอ่อนจุดแข็งที่ไม่เหมือนกัน มีเป้าหมายในการทำงานที่ไม่เหมือนกัน เราซึ่งอยู่ในฐานะของการเป็นแม่ทีม เราจำเป็นที่จะต้องหาเอกลักษณ์ของพวกเขาอะให้เจอ เพื่ออะไรเหรอคะ ก็เพื่อที่จะสนับสนุนให้ถูกจุด เราในฐานะของคนเป็นแม่ทีม พี่หญิงแนะนำว่าให้อิสระกับลูกทีม เพื่อให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็น เปิดโอกาสให้เขาได้เรียนรู้ เมื่อทีมงานของเราอ่ะเก่งขึ้น หน้าที่ของเราก็แค่หาที่ยืน หาเวลาในการสนับสนุนให้เขาเนี่ยได้ประสบความสำเร็จเพิ่มมากขึ้น ทั้งสี่ข้อที่พูดมา คือเรื่องเกี่ยวกับทักษะการเป็นผู้นำซึ่งเป็นทักษะที่แม่ทีมทุกคนนะคะสามารถฝึกกันได้ เมื่อเรามีทักษะในการเป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง ลูกทีมก็จะทำตามเชื่อใจและยอมรับในตัวเราได้ไม่ยากค่ะ วันนี้ใครที่เป็นแม่ทีมอยู่จำเป็นมากๆเลยนะคะ ที่จะต้องเรียนรู้หาความรู้หาประสบการณ์ดีๆ มาใส่ในตัวเอง ไม่ใช่เพื่อทำให้คุณเก่งอย่างเดียว แต่คุณต้องสอนคนในทีมของคุณให้เก่งด้วย อย่าเป็นผู้นำที่บอกให้เขาทำแต่จงเป็นผู้นำที่ทำให้เขาดูค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ